เอาละครับผมก็วันนี้นะครับ ก็มาอยู่ในช่วงดึกๆนะฮะ ช่วงนี้ก็จะแบบลงคลิปต่อเนื่องนะฮะทุกคน เนื่องจากว่าเราก็จะแบบให้น้องๆได้ลุ้นก่อนนะครับ ในการที่จะแบบว่าไปเปิดเองนะฮะทุกคน เออ มานะฮะ เดี๋ยวอัพให้ดูเลย ตอนนี้ก็เป็นเวลา ยี่สิบสองนาฬิกาสามสิบเอ็ดนาทีนะครับ ก็ของน้องหมด ยี่สิบสาม สามศูนย์นะฮะ ก็ห้าทุ่มครึ่งเนาะ เออ มาดู ไอ ดี แรกนะครับผม ไอ ดี แรก ลักสามนะครับผมเปิดแบบแม็กนะทุกคน เปิดแบบแม็กบวกมาแค่ตัวเดียวนะครับ ตอนนี้ อ่า เอ้ย เดี๋ยว ใน mythic shiny ตัวเดียวอ่ะ เฮ้ย โอเค ใน mythic shiny ตัวเดียวนะฮะ เดี๋ยวต้องสุ่มต่อไปเรื่อยๆ มา ไอ ดี ต่อไปนะครับ ไอ ดี นี้ ลักเก้านะครับ ตู้ไซตามะบวกมา หก เท่าไหร่ เอ้ย ไม่ใช่วะ ห้าสิบ บวกมา ห้าสิบ นะทุกคน จะมาไหมนะ จะมาหรือเปล่า จะมาหรือเปล่า อ่า mythic shiny มาแล้วหนึ่งครับ อืม ไม่มาแล้ว โอเค mythic shiny มาหนึ่งครับ ก็คืนทุนครับผม ไม่ได้กำไรฮะ แต่ว่าคืนทุนไปนะครับ ไอ ดี นี้ ถ้าสุ่มต่ออีกหนึ่งชั่วโมงก็น่าจะได้อยู่หรอก เออ ได้อยู่ ได้อยู่ ไอ ดี นี้ลัก แปดจุดห้า ครับผม บวกมา ยี่สิบหก นะครับ ตู้ไซตามะของเรานะครับ ฟืบ เอ้ย อันนี้ใช่ของเราไหม เอ้ย ของน้องเขาอะมา อ่า นี่ไง mythic shiny มาหนึ่ง อ่า โบลอส ลูกรักมาแล้วหนึ่งนะครับผม โบรอส ลูกรักมาแล้วสองนะครับ โอเค กำไรเน้นๆครับผม อันนี้ เช็ด อันนี้ของน้องเขาหรือว่าของใคร น่าจะของน้องเขานะฮะ เนี่ย ส่วนมากมีแต่ไซตามะนะครับทุกคน โอเคครับ มา ไอ ดี ต่อไป ไอ ดี นี้ลัก ห้าจุดห้า นะครับ บวกมา สี่สิบเก้า เว้ย มาดูกัน ฟืบ ฟืบ รับมาไหม mythic shiny มาเปล่า อ่า mythic shiny มาแล้วหนึ่งครับผม มาอีกไหม อ่า นี่ไง ตัวรับมาแล้วหนึ่งเว้ย ตัวรับมาแล้วหนึ่งเว้ย นี่ mythic shiny ตัวที่สองครับผม ตัวที่สามครับผม โอเค ด่านนี้ไม่ค่อยได้เปิดเว้ยตัวลับมา ก็ดีนะเนี่ย ตัวลับใหม่ของเราฮะ โอเค ไอ ดี นี้ตู้ไซตามะนะ ลัก แปดจุดห้า ครับผมบวกมา สี่สิบเจ็ด เว้ย มาดูกัน รับชัยนี่ออกหน่อยเว้ย <laughs> โอเค มิตติ เอ้ย รับตัวรับมาแล้วหนึ่งเว้ย <laughs> ตัวรับมาหนึ่ง มาอีกไหม โอเคครับ รับมาหนึ่งนะฮะ ยินดีด้วยครับผม ต่อต่อ อ่ะ มาดู ไอ ดี นี้ ไอ ดี นี้ลักเก้านะครับ บวกมา สี่สิบสาม เว้ย บวกมา สี่สิบสาม ฟ้าวจะมาไหมจะมาอ่า นี่ไง ตัวรับมาแล้วครับผม ตัวรับมาแล้ว มาเป้า มาเป้า มาโอเคครับผมหมดแล้ว ตัวรับมาหนึ่งนะฮะ เดี๋ยวสุ่มต่อให้อีกนะครับ ไอ ดี ต่อไป ไอ ดี นี้ ลักสามครับ ตู้อลิสบวกมา สิบสี่ โอ้ยอลิสจะมาไหมวะ ทรงเกลือนะนี่ เอ้ย ไม่เกลือเว้ยทุกคน คืนทุนว่ะ mythic มาหนึ่งครับผม โอเค mythic มาหนึ่งอยู่ สุ่มต่อฮะ อ่า ไอนี้เป็น ไอ ดี แบบ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เดี๋ยวไว้พี่เปิดพรุ่งนี้นะครับน้องชาย เนี่ย ตอนนี้บวกมาประมาณ สี่สิบ กว่าแล้วนะ ของน้องคนนี้ เอ้ย ห้าสิบสามดิ อันนี้ก็บวกมา ห้าสิบ นะครับ ไว้รอลุ้นตอนเช้าครับ แต่พรุ่งนี้ พรุ่งนี้ ห้าโมงนะ อ่ะ ไอ ดี นี้ คือเปิดไปแล้วเมื่อเช้านี้ แต่ว่าไม่มีอะไรเลยนะฮะทุกคน มาลัก เก้าจุดห้า หวังว่าน้องจะได้รับ และก็ mythic นะครับ mythic shiny นะ โอเคมา ตู้เจ็ดบาทของเรา ฟืบเลื่อนขึ้นนะ ฟืบ มาไหม ฟืบ มาหรือเปล่า อย่าบอกนะ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยนะเว้ย ฟืบ เฮ้ย เฮ้ย ทำไมมันเกลืออย่างนี้ จริงดิ เอ้ย ไม่เกรงใจค่ารักเลยเว้ย เฮ้ย เฮ้ย มันใช่เหรอ มันใช่ปะเนี่ย รักตั้ง เก้าจุดห้า นะเว้ย ลองของอันนี้ของน้องดูปะ ลองดู ลองดู ได้ปะ ฟึบ ต้องได้แหละ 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 เฮ้ย ไม่ได้เฉยเลย โอเค โอเคครับ ก็มาอัปเดตในตอนดึกนะครับ ก็เดี๋ยวจะไปเปิดต่อนะครับ ของรอบพรุ่งนี้นะฮะ โอเค ไปแล้วครับผม ก็ถ้าใครสนใจก็อย่าลืมทักเข้ามาได้นะครับ ที่ลิงก์ด้านล่างนะครับ โอเค ไปแล้วครับ Good night ครับทุกคนวันนี้